สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทดสอบ พลังงานออร่าในพระเครื่องนะครับ ที่ศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตอมตะสยาม ซึ่งตั้งอยู่ที่โลตัสมีนบุรี
ครับผม
ของพี่ชาญพระสมเด็จ
ครับผม ครับ
น้องแนะนำตัวหน่อยเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยฝ่ายไหนของบริษัทนี้
เป็นฝ่ายไอทีครับแล้วก็
เป็น
ทำหลายๆด้านด้วยครับออกใบเซอร์ก็ได้
ครับ
ครับ
โอเควันนี้เราไอ้เครื่องตัวนี้มันทำงานไง
ตัวนี้เป็นเครื่องวัดตรวจออร่าหรือพลังงานของร่างกายคนครับแล้วก็วัดสุขภาพได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ว่ามีสุ
เรา มา adapt ใช้กับวงการนี้เพื่อวัดว่าตอนที่เราไม่ใส่พระเนี่ยออร่าออกมาเป็นยังไงแล้วก็ตอนที่สวมใส่พระแล้วออร่าออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ พี่แขกเครื่องนี้มัน
ครับผม
work ตรงไหน
มันประมวลผลพลังงานร่างกายไม่ว่าตับไตไส้พุงอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วแปลงมาเป็นสี เพื่อให้เรารู้ค่าว่าค่าของแต่ละสีอ่ะมันแสดงออกว่าสุขภาพดียังไง
อืม
ผมแขวนหลวงพ่อเงินกับสมเด็จโตออร่าไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่ครับคือวัดให้อธิบายง่ายๆก็คือให้มันแสดงว่ามันมีพลังงานจริง
อืม
เพื่ออธิบายที่สั้นที่สุดคือมันมีพลังงานจริง เข้ามา
อธิบายจริงให้เข้าใจนะครับว่าพระที่เราแขวนมีพลังงานจริง
อ่า
พี่ชาญบ้านพี่ชาญพระสมเด็จคิดได้ไง
คือตรงนี้นะครับเครื่องพวกนี้มันวัดสุขภาพอยู่แล้วทีนี้สุขภาพก็คือพลังงานที่อยู่ในตัวเรานี่แหละแต่ผมมาวิเคราะห์ใช้กับพระสมเด็จหรือว่าพระเครื่องทั้งหมดเนี่ยพลังงานจากวัตถุมงคล
ครับผม ครับ
เป็นวัตถุมงคลเลยว่าถ้าของแท้ที่มีพลังแห่งพุทธคุณที่ได้รับการปลุกเสกจริงๆเนี่ยนะครับในสมัยก่อนๆเนี่ยซึ่งพลังงานที่เขาบรรจุลงไปมันจะเต็ม
ครับ
100%
ครับ
ซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้ เพราะว่าพระสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนตรงที่ว่ามันมีระบบไอทีเข้าไปเยอะนั่งเล่น Facebook เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันไม่รู้นะแต่ที่
โอเค ภาพ เราต่อ
พอทีนี้พอเรามาใช้เครื่องนี้มาวัดค่าของมันเนี่ยเรารู้เลยว่าพระองค์นี้อยู่ในยุคนั้นหรือเปล่าคือพลังงานมันจะแสดงออกมาเป็นผลหน้าจอให้เราเห็นว่าพลัง
ตอนนี้เนี่ยเครื่องจะน้องถ่ายภาพไปนู่นหน่อยเดินไปใกล้ๆเครื่องหน่อย ตอนนี้เครื่องเนี่ย ไม่ได้แสดงอะไรเลย
ตอนนี้ยังฮะ
ยังนะครับ
ยัง
ตอนนี้เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยแขวนพระมา
ตอนนี้ให้เป็นเหรียญหลวงเหรียญหล่อหลวงปู่โตด้วยนะครับ
เหรียญหล่อสมเด็จโต
ทีนี้ปีไหนรุ่นแรกด้วยนะครับ
รุ่นแรกปี 2400 กว่า
2,400 กว่า
หนึ่งหนึ่งเหรอ
1411 11
2411ใช่ไหมฮะ
2411 โอเค
2411
2411ของการสร้างเหรียญ
ครับผม
นะครับ
เป็นเหรียญหล่อ
เดี๋ยว ลองดูนะครับว่าตอนนี้ก็ห้อยแล้วอาราธนาแล้วนะ
ห้อยแล้วรัตนาแล้ว
อาราธนาแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอามือวางดู
เอ้ย เราจะทดสอบก่อนมือวางหรือหลังจากมือวาง
คือปกติเราต้องอาราธนาก่อนแล้วเราถึงเอามือวางลงไปนะครับ
ไม่ใช่คือเราจะรู้ว่าก่อนแขวนกับไม่หลังแขวนเป็นยังไง
เดี๋ยวเราต้องถอดออก
เดี๋ยวเราจะทดสอบ
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้แขวนอยู่นะครับโอเคเรา
ครับผม ตอนนี้แขวนเราก็วัดเลยวัดตอนที่แขวน
อาราธนาก่อน
อาราธนาแล้วนะครับขอชมบารมีนะครับว่าถ้าเป็นของดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นที่หน้าจอว่ามันมีพลังงานอะไรบ้าง
เฮ้ย
จริงๆครับและสุขภาพเขาก็รู้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงตั้งแต่อันที่หนึ่งคือสายตา นะครับอันที่สองคือความดันโลหิต
ครับ
อันที่สามเนี่ยก็คือ
ทางเดินอาหาร
กระเพาะอาหาร
ครับผม
อันที่สี่ระบบการหายใจอันที่ห้าเนี่ย ก็คือประสาทการรับฟังและกระเพาะปัสสาวะ
ครับผม
แต่มันมีมากกว่านั้นอีกเดี๋ยวเราดูในจอนะครับ
โอเคอันนี้แฝงพระ
เริ่มเลยครับ
เริ่มวางเอามือวาง
เริ่มเลยครับเอามือวางบนนี้อันนั้นเราห้อยเลยห้อย
อันนี้ ห้อยปกติห้อยเหมือนพระปกติอันนี้
ปล่อยไปเลย แล้วก็เอามือวางบนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตผมจะเป็นผู้จับมือให้นะครับขอโทษที ขอจับมือหน่อย <laughs> ขออนุญาตนะครับ เครื่องนี้นะครับยังไม่เคยมีที่ไหนใช้มาก่อนนี่คือที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่มีเรื่องพระเครื่อง
เอ้า เฮ้ยพี่ใช้อย่างนี้แล้วคนจะเชื่อได้ไงเพราะว่าพี่เป็นคนใช้คนแรกผมถามเป็นตลกเลยนะ
มันมีคนใช้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ยกมือขึ้นได้ครับ
ได้แล้ว
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วครับถอดพระออกก่อนเลยอันนี้คันที่สองเอาพระออกเดี๋ยว
อ้าว เดี๋ยวนี้อ่านก่อนอ่านเครื่องก่อนน้องไปใช้ก่อน
ขอ อ่านตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ชื่อก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
พิมพ์ชื่อก่อน
ขออนุญาต save ก่อน
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชนาการค่ะ
ชื่อชนาการ
เห็นถูกไหมฮะ
เกิด
เกิดวันที่ 1 กุมภา
คริสตศักราชอะไรเอ่ย
เอาเป็นพศดีกว่า
19ไม่19อ่ะ19คริสตศักราชพ.ศ.อะไร
778
1978 1978
ค่ะ
เดือนที่เท่าไหร่ครับ
เดือน
กุมภานะฮะ
1 กุมภา
อันนี้เราจะเก็บไว้เป็นข้อมูลผมทำวิจัยเรื่องพวก
วันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะครับ
นี้อยู่แล้ว
อ๋อ
วันที่ 1 กุมภา
นี่เราทำวิจัยด้วยนะครับ
ตอนนี้พี่ทำเก็บข้อมูลพวกนี้ทำวิจัย
วิจัยใช่ครับผม
ว่ามันเครื่องมันโกหกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องตอนนี้ถ้าเบื้องต้นนะครับพลังงานตอนที่เขาห้อยพระองค์นี้นะครับไม่มาฝั่งรีแลก
คือครับ ไอ้ภาพผม
เห็นไหมครับมาฝั่งรีแลก
อุ้ย
นะวิกอนเนี่ยต่ำลงมาแล้วถ้าดูด้านสุขภาพนะครับนี่คือสีนี้อันนี้คือ A นะครับนี่คือ B นี่คือ C นี่คือ D และนี่คือ E ก็ตามตัวนี้เลยนะครับอ้าวบอย
ครับผม
ครับ
อันที่หนึ่งมีกี่อย่างบอกให้หมด
สี สี สีฟ้าเนี่ยหมายถึงประสาทตาตับแล้วก็น้ำดีนะครับ หรือเส้นปากเป็นเส้นมาตรฐานนะครับถ้าเกิดว่าใกล้เคียงที่เส้นหรือว่าแต่ที่เส้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
นะครับ แต่อันนี้ถือว่าสายตายาวนิดนึง
ยาว
นิดนึงนะ
ใช่ครับต่ำกว่าเส้นนะครับ
ยาวไหมปกติเห็นไหมแล้วมันบอกได้
ยาว
อ่า
ยาว
พี่ต้องทึ่งตรงนี้อันที่สองต่อเลย
สีแดงเนี่ยหมายถึงระบบไหลเวียนโลหิตครับผม
ความดันโลหิตก็นิดหน่อยสูงนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากแต่มันไม่ได้มีเฉพาะความดันโลหิตอย่างเดียวเนี่ยมันมีหมดเลยในร่างกายเรามีอะไรบ้าง
ครับ
นี่คือสีแดงต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองเนี่ยหมายถึงระบบทางเดินอาหารครับตั้งแต่ปากลงไปยันกระเพาะอาหารนะครับเดี๋ยวตรง
แต่ละตัวบอยพยายามอธิบายตรงนี้
อย่างนี้ฮะ
ครับ
ด้วยว่ามีอะไรกี่อย่างนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
ไปอันที่สี่เลยดีนะครับดีคือที่ขาวสีขาวนี้
สีขาวหมายถึงระบบทางเดินหายใจครับตั้งแต่จมูกลงไปยันปอดครับ
นะครับ อันสีดำต่อไปอันสีดำ
สีดำหมายถึงไตก็กระเพาะปัสสาวะแล้วก็การรับฟังครับผม
นี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่อะไรมากมายนะครับปกติถือว่าปกตินะครับแล้วทีนี้พลังงานที่มันเกิดขึ้นที่เป็นสีนี้นี่คือวิตามูเลตคือมีพระ
ครับ อ่า
นะครับทำไมสีเป็นพลังงานอย่างนี้เลยด้วยตัวธาตุของเราเนี่ยเป็นคนสีกรีนใช่ไหมกรีนคือธาตุไม้
อ่า ครับ
ธาตุไม้คือสีเขียวแต่ทำไมมีสีนี้ขึ้นมา
คือถ้าเป็น
ไม้
อ๋อโอเคแล้วต่อ
คือไม้เนี่ยนะครับพอมีน้ำเข้ามาเสริมเราเนี่ยมันก็ทำให้ไม้อุดมสมบูรณ์ นะครับ
อ่า
แล้วก็มีสีอื่นๆเข้ามาเสริมเนี่ยเป็นสีพลังงานของพระเครื่ององค์นั้นๆเลย แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจริงๆมันต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะหลังจากที่เราอาราธนาพระออกเมื่อกี้ไม่ได้อาราธนาออกใช่ไหมถอดออกเฉย
อ้าว
พลังงานยังค้างอยู่ในตัวเขาแต่ไม่เป็นไรเ
โอ้ย
ก็เมื่อกี้แบบนี้เขาจับ
ดี๋ยวเราใช้เวลาระยะแค่สั้นๆเนี่ยเราจะเทสดูว่าหลังจากที่เราไม่ห้อยพระแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะขยับเป็นยังไง
เพื่อให้มันไหลออก
มันบ่งบอกถึงสุขภาพเราด้วยแล้วเราพลังงานตรงนี้ที่มาก็มาจากพระเครื่องนั่นเองคือพลังงานที่ได้รับการปลุกเสกซึ่งมันเข้ามาปรับความ balance ในร่างกายเรา
อ๋อ พูดแล้ว เฮ้ยเทคโนโลยีการทดสอบพลังงานในพระเครื่องก้าวไกลถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
ใช่ฮะตอนนี้มันใช้ตรงนี้ได้เลยทุกคนหาเครื่องนี้มาใช้แต่มันหาไม่ได้
อ่า
เครื่องพวกนี้นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วมานะครับ
แต่ตอนนี้เขาเลิกใช้แล้วหรือเขาเลิกคิดเหรอ
แล้วคนที่ ไม่เลิกครับมันหาซื้อไม่ได้
เพราะอะไร
มันไปไม่ได้โควิด
ฮะ
ติดโควิดไปไม่ได้ต่างประเทศนะครับนี่
ไปซื้อมาไม่ได้
เครื่องนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีเลยบอกให้ก็ได้นะครับอยู่ประเทศเกาหลีเนี่ยก็คือ
ครับ เครื่องอังกฤษต่างเนี่ย
เครื่องมีอย.นะครับต่างประเทศ
มอกครับ
มอกมาตรฐานอุตสาหกรรม
มอกมีมาตรฐานใช่แต่บ้านเราไม่มีไงบ้านเราไม่มี
อ่า
ทีนี้คนที่ออกมาใช้ในประเทศไทยนี่มีอยู่คนเดียวที่มีเครื่องนี้เยอะที่สุดก็คือ
อ่า
เจ้าของบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่า
อ๋อ เขามารับ
เขามาใช้เครื่องวัดสุขภาพเลยเพราะเขาขายเครื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเครื่องอาหารเสริม
อ่า
แล้วก็มัสซาจอะไรต่างๆเนี่ยถ้าใช้ของเขาปั๊บเนี่ยเขาวัดเขารู้เลยว่าดีหรือไม่ดีแสดงว่ามันมาใช้กับพลังงานของพระเครื่องได้ด้วย
อ๋อ
เพราะพลังงานของสิ่งที่เขาวัด
ที่นี่เป็นแห่งเดียวนะครับในประเทศไทยเลยนะครับที่เอา
ในประเทศไทยพูดได้เลย
ในประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะทดสอบว่าพระเครื่องที่แฝงแล้วมีพลังยังไง
มีพลังพุทธคุณจริงหรือเปล่า
อันนี้มีพุทธคุณด้านไหน
พุทธคุณตรงนี้แหละครับถ้าเราต้องดูตอนที่ไม่มีพระด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าเราถึงจะพูดได้ตอนจบว่าเอาร่างกายของเขาเนี่ยมันขาดอะไรบ้าง แล้วพอใช้พระนี้แล้วมันดีจริงหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจเลยว่าใช้พระนี้ทำให้เขา สบายใจและมีความรู้สึกว่า
เฮ้ยเอ้ย
ร่างกายก็ผ่อนคลายไง ผ่อนคลายที่
<laughs> ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายมีมาทาง relax เห็นไหมครับ
เฮ้ย
นี่ไง relax 47 41%
นี่นะครับเป็นความรู้ใหม่ของวงการพระเครื่องนะครับว่าพี่ชาญพระสมเด็จเป็นคนที่จะพยายามค้นคว้า
ครับผม
ทุกอย่างเนี่ยเพื่อหาค่ามีน
ครับ
ตอนนี้เราทำทุกเรื่อง
ทำทุกเรื่องที่มันหาบอก ต่อสาธารณชนได้แล้วเอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
ถ้าพี่ใช้แล้วพี่รู้สึกสบายใจรู้สึกว่าทำการค้าดีทำอะไรต่างๆดีหมดอ่ะถามว่าพี่จะไปขายไหมไม่มีอ่ะเก็บก่อนเพราะเราหาได้มากกว่าที่เราจะขาย
เก็บก่อน
ถูกต้องไหมพี่
หาตังค์ได้จากพระใช้พุทธคุณได้มาก
ก็คือ ใช้พุทธคุณใช้พุทธคุณงานเราก็มีเงินเราก็มีถามว่าพี่จะไปหาอะไรอีกอ่ะเงินงานความสุขมีแล้วพี่จะหาอะไรอีกไม่ต้องหาแล้วในชีวิตนี้
โอเค
นะครับ
อ่ะตอนนี้
แต่ทีนี้เราไม่รู้ไงว่าพระองค์นั้นๆเนี่ยมันสามารถปรับความสมดุลในร่างกายเราได้ไหม
ครับ
คืออันนี้เราหาความสมดุลในร่างกายแล้วมันมาเสริมเราเนี่ยเหมือนเป็นเกราะป้องกันชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่เข้ามาปรับความสมดุลในร่างกายเรา
ครับ
แล้วทำให้เราดวงดีโชคดีอะไรต่างๆอันนี้ตอนที่มีพระนะแต่อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะดูตอนที่ไม่มีพระเนี่ยว่าค่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน
ครับ
คือถ้ามันเปลี่ยนไปเยอะแสดงว่าพลังงานพุทธคุณของเรานั้นเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆแต่ถ้าผมวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ย เรียบร้อยแน่นะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาแน่ๆถ้าเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะครับพระองค์นี้จะเด่นไปทางด้านไหนสีเขียวคืออะไรสีน้ำเงินคืออะไรเดี๋ยวมันมีบ่งบอก
โอเค
แต่นี่ได้ด้านเมตตามหานิยมอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วสีฟ้าเหรอ
ได้อยู่แล้วได้แน่นอนได้เมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันยังไม่เจอ
เฮ้ย
นะครับสีแดงคืออยู่ยงคงกระพัน
คืออันนี้เหนือจับพลังพระเครื่องด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
ใช่
นี่เป็นการจับพลังเลยนะครับ เฮ้ย
ลองดูเลยไหม
ออก ลองดูเลย
ลองดูเลยครับ
ตอนนี้ไม่แขวนพระใดๆนะครับวางเหมือนเดิม
ลองดูครับ ลองดูตอนที่ไม่ห้อยพระนะครับลองดูที่ไม่ห้อยพระวางเหมือนเดิม
พี่จับมือเหมือนเดิม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ค่ะ
วางมือ
อันนี้นะเป็นการทดสอบนะครับเป็นครั้งแรกนะครับว่า
นิ่งๆอันนี้ตอนไม่มีพระนะครับไม่มีพระ
เราดูออร่า
ดูออร่าดูพลังงานของตัวเรา
ดูพลังงานตอนนี้ไม่มีพระนะครับ
นิ่งสักครู่นะ
เอาเลยอยู่นั่งนิ่งๆนะครับแป๊บหนึ่ง
เครื่องนี้มันจะใช้เวลาอ่านเท่าไหร่
แป๊บเดียวเองครับ
เนี่ยครับ
มันเป็นเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวเรานะครับ
เอ้ย เสร็จแล้ว
มันประมวลผลออกมาดูความเปลี่ยนแปลง
สักครู่เนี่ยเสร็จแล้วครับ
พี่เห็นไหมความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อ่า
แต่พอเขาไม่ใช้เนี่ยมันก็ดีอย่างนะทำให้เขารีแลกซ์มากขึ้นมาอีกมาเป็น เมื่อกี้มัน41ไหม
เดี๋ยวเทียบให้ดู
อ่า
อันนี้มัน34
นี่คือตอนใส่พระนะครับ56
นี่ตอนใส่พระขึ้น
Stability 56ครับ
56
Vigor 40
40
อ๋อ
นี่ตอนไม่ใส่พระความดันโลหิตสูง
มือออกได้เลย
อ๋อ
นะครับของเราความดันโลหิตสูง
ตอนไม่ใส่พระ ตอนไม่ใส่พระความดันโลหิตสูงกว่าใส่พระ
ไม่ตอนที่ไม่ใส่พระนี่สูงไม่ใส่พระสูงกว่า
อ่า
เห็นไหมฮะเมื่อกี้มันอยู่ตรงเส้นพอดีนะนี่อันนี้มันอยู่ต่ำกว่าเส้นเลยแสดงว่าสูงสายตาเราก็ยาวด้วยเห็นชัดเจนเลยกระเพาะอาหารปกติสายตาระบบประสาทการรับฟังเอ้ย
อ่า อ่า
อันนี้กระเพาะอาหารและนี่อันนี้ระบบการหายใจก็ปกติ
ปอด
ครับ
ระบบกระเพาะปัสสาวะและประสาทการรับฟังก็ปกติ
ครับ
สองตัวนี้ที่มีปัญหาอยู่
ครับ
นี่คือตอนไม่ใส่พระ
ครับ
แล้ว
อันนี้เราเปรียบเทียบกัน
นี่เห็นไหมแต่ทำให้เรารีแลกซ์อันนี้มีพระนี่
ใช่
เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเสมอเลย อันนี้ก็เหมือน นิดหนึ่ง
ตอนมีพระเรารีแลกซ์กว่า
มีพระไม่มีพระ relax กว่า ที่ relax มันถึงว่าพลังงานเนี่ยพลังงานตอนที่ไม่มีพระเนี่ยไอ้ตอนที่มีพระเนี่ยพลังงานมันอันนี้มีพระนะพลังงานตรงวิกอนเนี่ยจะต่ำลง ส่วนตรงนี้สูงขึ้น
อ่า
ใช่ไหมครับเอาเรามาเปรียบเทียบสองกราฟดูลูก สองกราฟเลยขึ้น ต้องหาค่าดูก่อนแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้คู่ที่ไม่มีพระนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้เนี่ยถ้าเราใช้เนี่ยเรารีแลกซ์น้อยก็จริงแต่พลังงานเนี่ยพลังในตัวเราเนี่ยเพิ่มขึ้น
โอ้โหเฮ้ย
พลังในร่างกาย energy อะ energy level พวกนี้เมื่อกี้เห็นไหมฮะ energy สูงขึ้นตอนที่มีพระนะ นี่มีพระคืออันนี้นะครับ คู่นี้อันนี้ไม่มีพระ นี่คู่นี้
เฮ้ย
นะครับอันนี้คู่นี้
มันจะบ่งบอกได้ขนาดนี้เหรอพี่ชาญ
ใช่ใช่นี่ไงพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
ได้ขนาดนี้ใช่
เนี่ยอ่านตรงนี้
เออ
vigor แปลว่าพลังงานอยู่แล้ว E
นี่คือ
เออ
ก็คือ energy นั่นเองอยู่ที่
พลังงานใช่ นี่ energy ไง
ครับ
40 ตอนสวมใส่พระนะอยู่ที่40ก็ต
อะไรในร่างกายเรา ถามว่าทีนี้มันเป็นพลังอะไรพลังแห่งพุทธคุณ
อนไม่ได้สวมใส่อยู่ที่ 33
อ๋อ
ดูตัวอย่างก็ได้จากคนอื่นนะ
ไม่เดี๋ยวเราต้องให้ดูตรงนี้ให้คร่าวๆก่อน
สงสัยหนูต้องใส่ผ้าตลอดแล้ว
นี่ฮะเราดูดีๆนะครับอันนี้ผลประมวลออกมาแล้วนะ18 19 24 18เห็นไหมความดันโลหิตสูง
ครับ
นะครับอันนี้18 18 18 19นิดเดียวเองสายตายาวนิดเดียวไม่เยอะมาก
ครับ
แต่ความดันโลหิต24เลย
ครับ
อืม
ฟีเจอร์ในร่างกายเราเนี่ย มันไหลฉีดแรงอาจจะเป็นตื่นเต้นด้วยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ตื่นเต้นมากถ้าดูแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วสีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมาได้ยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวผมไม่ได้วัดแค่คนเดียวต้องวัดพี่ด้วยเพราะพี่จะได้รู้ว่าในตัวพี่ที่พี่มีพระเยอะๆเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนแล้วพี่ต้องถอดออกหมดเลยแล้วก็วัดอีกทีหนึ่ง
โอ้ ผมแกล้งเกงเลยดีวะเนี่ย
ลองดู
ฮะ
ใช่ไหมฮะพี่ยังไม่เคยเห็น
โอ้
ตัวอย่างของวันนี้ที่ไม่
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ผมอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เราไม่เคยได้เห็นหรือพิสูจน์กันนะ
มีชื่อมันมีหลายอัน ที่ใส่กับไม่ใส่
ครับ
ครับว่า
เอากัน
แขวนพระกับไม่แขวนพระออร่าเป็นยังไง
เนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆมันมากกว่านี้นี่ออ
อ่ะ
อาเตอร์มั้ง
ร่าคืออะไรเราบ่งบอกได้หมดนะครับนี่ออร่าคืออะไร
ครับผม ครับผม
แล้วเข้าไปค้นหาได้เนี่ยพลังงานที่เราวัดจากมือเรานี่คือพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวเรา
ครับ ครับ
นะครับ เราใส่อะไรต่างๆมันเป็นตัวแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเราแล้วมัน
มันเพิ่มพลังงานให้เรา
เพิ่มพลังงานให้เรา ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงานเนี่ยถามว่าพระเครื่องก็มีพลังงานถูกต้องไหม
ครับ
ทำไมจะตรวจพระเครื่องไม่ได้ ต้องตรวจได้1,000,000%แน่นอน
นี่นะ นี่นะครับถ้าสนใจจะตรวจพระเครื่องกับพี่ชาญมาที่ไหน
โลตัสมีนบุรีเลยครับอมตะสยามนะครับศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตอมตะสยาม
อมตะ ผมตรวจออร่าเสียกี่ตังค์
ปกติ 3,000 บาท 3,000 บาทเลยครับออกใบ cer ให้เรียบร้อยเลยเหมือนใบ cer ที่ผมบอกพี่ 3,000 บาทเมื่อกี้
เอ้ยถ้าไป cer เราจะตรวจออร่าให้ด้วย
ถูกต้องใบ
ในชุด 3,000 บาท
3,000 บาทมีตรวจออร่าด้วย ตอนนี้ลดอยู่เหลือ 1,500 บาทเอง จนถึงวันที่31เดือนมกราคม
คือใครอยากรู้พระที่ตัวเองแฝงอยู่นะครับว่ามีออร่าใช้
มีพลังงานหรือเปล่า
มีพลังงานหรือเปล่าดีด้านไหน
พุทธคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้ยถ้าผมมี10 องค์ผมก็โดน 30,000 เด็ด
ไม่เราคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ถ้าพี่จะออกทั้ง10องค์เนี่ยองค์ละใบองค์ละใบอันนั้นคือ 30,000
ไม่ผมไม่ออกไงแต่ผมจะมาตรวจเฉยๆผมว่าพี่ผมจะ
อ๋อคือ ปกติถ้าตรวจเฉยๆเนี่ยเราไม่ได้ตรวจให้ทั่วไปไงแต่ถ้าเป็นพระโครงการเราตรวจให้ฟรีเลย
อ๋อพระโครงการ 84,000เนี่ยตรวจให้ฟรีเลย
คือโครงการตรงนี้เราตรวจให้ฟรี ตรวจให้ฟรีเลยตรวจให้ฟรีเราเก็บ 1,000 บาทเนี่ยเจ้าของ 1,000 บาทก็คือค่าตรวจขั้นที่1 ตรวจเอ็ก
อ่า อันนั้นต้องถ่ายไปในโครงการพระของทางศูนย์
ตรวจเรื่องก่อน คือตรวจขั้นที่1ก็คือตรวจ
ครับ
แคลไซต์
แก้วทราย
ครับผม
ขยายกล้องกำลังสูงแล้วก็ขั้นที่2คือตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ขั้นที่3 คือตรวจออร่าและขั้นที่4ออกใบ
อ่า อ่า
cer ให้ขอ 1,000 บาทเองขอค่าบริหารจัดการ
อ่า อ๋อ
เนี่ยที่ผมบอกว่า 1,000 บาทเนี่ยก็คือเราขอค่าบริหารจัดการแต่คนที่จะรับฟรีก็ได้
ครับผม
ลงทะเบียนมาจากที่บ้านเอาบัตรประชาชนมาแต่ผมไม่มีการตรวจสอบให้ผมก็ให้ไปเลยฟรีๆแต่พระองค์นั้นรับประกันว่าพระแท้อยู่แล้วแต่เราไม่มีใบรับรองให้แค่นั้นเอง
อ่า หนึ่งองค์ ครับ
ไม่ได้รับการตรวจแบบนี้
อ่า
กล่องก็ไม่มีคือรับพระไปเลย
เฮ้ยพี่สมมติว่าผมอยากจะตรวจออร่าพระที่ผมแฝงองค์เนี้ยองค์เดียว เพื่อความมั่นใจ ผมไม่ต้องการออกใบรับรองอะไรใดๆทั้งสิ้น เฮ้ย
ปกติเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่ถ้าจะมาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นหลักพันในการตรวจ
กี่พันพี่ผมถามตรงสักกี่พันได้
ขั้นต่ำต้อง 1,000
1,000 ต่อองค์
ตรวจออร่าอย่างเดียวนะไม่ออกใบ cer นะ
ไม่ออกใบ cer ใดๆทั้งสิ้น
ขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาท
ต่อองค์
ต่อองค์ ครับผม
ขั้นต่ำนะครับคือคุณเพื่อความสบายใจในพระที่แฝงอยู่ แฝง รอมา20 องค์นี้
เดี๋ยวเราดูว่า20องค์ที่พี่ใส่มันมีอะไรให้เราดูนะครับเดี๋ยวพี่วัดทั้งตัวพี่ที่ยังไม่ได้ถอดอะไรออกเลยเนี่ย แต่พอวัดเสร็จเราต้องถอดออกอยู่ดีเพราะเราไม่รู้ว่าพลังงานเนี่ย
มันมาจากที่ไหน
มาจากตัวไหนบ้าง
แล้วผมจะทดสอบองค์ไหนพระแต่ละองค์ดีทั้งนั้น
ก็มันดีเราต้องรู้ว่าพลังงานมันจะเกิดยังไงขึ้นตรงนี้ครับ
เฮ้ยพี่ถ้าแฝงหลายสิบองค์มันจะตีกันไหม
ไม่คือพลังงานมันจะเสริมเราไง มันจะเสริมเราดูว่าสมมติว่า ระหว่างพี่ห้อยพระกับไม่ห้อยพระอันไหนดีกว่า
โอ้ยวันหลังผมเชิญในคนห้อยพระเป็น700 องค์มาดีกว่า
ไอ้คนนั้นใช่
โอ้
ไอคนนั้นมา
พามาเลยพี่พามา
ไอ้น้องคนที่อยู่ปากเกร็ดที่ออกคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาส่อง
ผมให้ฟรีเลยนะ ฟรีเลยของพี่ที่มาทำรายการ
ฟรีได้ไงพระมัน700 องค์
ผมไม่เก็บตังค์ผมอยากให้เขาเห็นว่าพระที่คุณห้อยมันมีพลังช่วยคุณจริงได้หรือเปล่า
ไอ้น้องที่อยู่ปากเกร็ดที่ขายข้าวขาหมูอยู่ไอ้นั่นมันขายข้าวหมูอยู่
อ่าฮะ อ๋ออยู่ปากเกร็ดนะฮะ
15 กิโลอ่ะ
15 กิโล 700 องค์
โอ้ 700 องค์
อันนี้ตรวจให้ฟรีเลยฮะ
ตรวจฟรีมาของพี่ถ้ามาในนามของพี่นะ
เดี๋ยวเราจะเชิญมาทดสอบออร่าว่าเฮ้ย ออร่ามันไม่ล้นหลามหรอ
มันไม่มีเครื่องจะใช้พี่คือเครื่องมันไม่มีนะครับคนหากันจ้าละหวั่นแต่คือคนที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ไม่ให้ออกไป
ครับ เขาไม่ขายออกไป
ก็ไม่ขาย
ไอ้เครื่องนี้มันทนไหมพี่
ก็ใช้ได้นานนี่ผมก็ใช้มาเป็น2 ปีกว่าแล้วเหมือนกัน
ที่นี่นะครับเป็นใช้ที่แรก
ทำมานานแล้วเราทำมานานแล้วแต่เราไม่ค่อยเผยแพร่ใช่ฮะ
ทำมานั้น ไม่ได้เผยแพร่ขอบคุณพี่ชานะครับที่เผยแพร่ทางช่องผมเป็นช่องแรก
ไม่ได้เผยแพร่มากมาย ผม <laughs> ขอบคุณครับพี่ก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือทางช่องไม่ได้ทำให้คุณเชื่อนะครับทำให้รู้
ทำให้รู้ครับ
คุณไม่ต้องเชื่อทางพี่ชานะครับแต่ทำให้รู้ว่าที่อมตะสยามใช้เครื่องตัวนี้ตรวจสอบ
ครับ ใช่เราตรวจสอบพลังงานให้เขาเห็นว่าที่คุณใช้เนี่ยมันสามารถช่วยคุณได้จริงหรือเปล่า แล้วผมทำวิเคราะห์ทำวิจัยเนี่ย1 เดือนคุณใช้พระองค์นั้นเนี่ยสมมติพี่ใช้องค์นี้นะพี่ลองใช้ไปดู1 เดือนแล้วพี่ใช้ไม่ต้องถอดเลยถอดเฉพาะเวลานอนกับเวลาอาบน้ำแค่นั้น
ครับ
ชักอีกได้แล้วสิ
พอเราใช้อย่างนี้สัก1 เดือนเราจะรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเป็นของจริง
อ๋อพี่เก็บค่าสถิติไว้เพื่อเป็นค่ามีนไว้ทุกองค์ว่า หลวงพ่อเงินสมเด็จ หลวงพ่อคูณแฝงแล้วเป็นยังไงอีกหน่อยก็เจ๋งเลยดิ
ตรวจหมดเลยมีอะไรเราเก็บข้อมูลตอนนี้เราล้างข้อมูลเก่าหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วเราข้อมูลใหม่ที่เราจะทำวิจัยเนี่ยตั้งแต่วันที่1 มกราที่ผ่านมาเนี่ยเราเอ้ยไม่ใช่ดิวันที่3วันที่
ครับผม
เดือนที่แล้ว
1 ธันวา
ครับ
ที่ผ่านมา
คือเราเริ่มใหม่ตั้งแต่วันที่1 ธันวาเนี่ยเราจะทำวิจัยเรื่องพระเครื่องโดยตรงเลยว่า คนที่ใส่พระเครื่องนี้เป็นอย่างนี้พระเครื่องนี้เป็นอย่างนี้เรามีข้อมูลอยู่หมด เลยเปิดเข้าไปดูย้อนหลังนะครับ
คือพี่เขาทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ดูข้อมูลอาเตอร์ อาเตอร์ทุกวันนี้ผมทำไว้สองอันอ่ะ
เดี๋ยวลองย้อนข้อมูลย้อนหลังแต่ละคนมีอยู่ให้ดูนะครับ
อ๋อ
อย่าง
อืม
เดี๋ยวลองดู
วนิดาเนี่ย
เออดูกันเลย
เอ้ยไอ้คนที่แฝงผ้าอะไร
อันนี้พระอะไรต้องดู
สีม่วงเลย
อันนี้วิทยาบุญเหล็กไม่ได้บอกจริงๆเราต้องบอกด้วยว่าพระสมเด็จบางคนถ้าเป็นนักปฏิบัตินี่คนนี้จะปฏิบัติมาจะมีออร่าเป็นสีอันนี้ธาตุเงินธาตุทอง
อ๋อ
คือสีออกขาวเนี่ยมันจะเป็นธาตุทอง
ครับ
นะครับ คือถ้าคนปฏิบัตินั่งสมาธิตอนที่ตรวจ
นักปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีออร่าอีกแบบหนึ่ง
มีออร่าอีกแบบหนึ่งและเป็นพลังงานที่ไม่เหมือนพระเครื่องนะครับพระเครื่องมันจะเด่นไปทางอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมแต่พวกนี้เป็นคนที่สามารถหลุดโลกได้สามารถบรรลุธรรมได้ถ้าสมมุติผมจะหาใครสักคนสองคนเนี่ยผมเอาเข้ามาตรวจผมดูเลยคนนี้สามารถที่จะพาให้เขาหลุดพ้นได้นี่คืออันนี้
ครับ บรรลุธรรม
อันแรกเลย นี่อันแรกนี่อันที่สองส่วนนี้อันที่สาม
นี่คือความพยายามของวงการพระเครื่องนะครับ
เห็นไหม ครับพลังงานในตัวเขาไม่ใช้เลยแต่เขาใช้คือทางกายภาพเขาสูงเห็นไหมฮะทางด้านจิตใจเขาสูงมากคนอย่างนี้สามารถบรรลุธรรมได้ ผมเอาเปรียบเทียบสมัยก่อนนะพระพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะไป
โอ้อย่างนั้นเราก็จับเกจิมาทดสอบเลยว่าเจ๋งจริงได้หรือเปล่าเฮ้ย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง <laughs> แต่ผมจะบอกว่า
ต่ออีกหน่อยเนี่ย
สมัยก่อน
โทษนะครับอีกหน่อยเนี่ยเราจะนิมนต์มาเกจิมาเนี่ยมาปลุกเสกพระวัตถุมงคลเนี่ย
ต้องหาก่อนว่าจริงหรือเปล่า
ต้องมาทดสอบนี่ก่อนว่าท่านเจ๋งจริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่แต่ท่านจะให้ทดสอบหรือเปล่า <laughs> เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านส่งข่ายพยานดูว่าใครที่จะสามารถบรรลุธรรมได้ท่านก็จะไปโปรด แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วเราต้องใช้เครื่องวัดว่าไอ้คนเนี้ยสามารถบรรลุธรรมได้ไหมถ้าเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเรียบร้อยคนนี้บรรลุธรรมได้แน่นอนถ้าเรามาสอน นะครับเรามาให้เขาปฏิบัติ
โอ้เกจิต้องถูกทดสอบแล้วนะครับต่อไปนี้ว่าจะนิมานิมนต์ร่วมงานได้ด้วยไหมทดสอบซะหน่อย
ใช่นะ
ถ้าแสงขึ้นสีไม่ใช่สีขาวนี่เอาไว้
คือถ้าเป็นสีจับ
นั่ง ไม่นิมนต์
อันนี้จับพันนรังสีนะครับเนี่ยเห็นไหม จับพันนรังสีนะแต่นี่ไม่ใช่นะ นี่พลังงานของพระเครื่องนะครับเนี่ยแต่จับพันนรังสีเนี่ยโดยที่ตัวเขาไม่มีพระเครื่องเนี่ย นี่เป็นสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไรนะ อะไรโกโก้
อ่า เดี๋ยววิ
พิงโกเอาไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไปดู
indigo อันนี้ violet
อ๋อไวโอเลต
ใช่
นี่คือจับพันนรังสีพี่ดูว่ามีหลายสีนะ คือพลังงานในตัวเขาที่เขาปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนฟอกจิตใจอ่ะ ผงเสื้อผ้าเราสกปรกเราใช้ผงซักฟอกใช่ไหม ซักถึงสะอาดจิตใจคนสกปรกด้วยความโลภความโกรธความหลงความงมงายต่างๆเนี่ยต้องใช้ธรรมะเข้ามาเกลาจิตใจมันถึงจะ
เอาแล้วครับวงการพระเครื่องยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เกจิที่จะมานั่งปกปลุกเสกหรือฆราวาสนั่งปกปลุกเสก หิ้วเครื่องนี้ไปโดน
เรียบร้อยเรียบร้อยคือเรา
<laughs> เรียบร้อย คุณต้องเป็นนักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง
ถูกต้องครับถ้าคนที่มีจิตศีลบริสุทธิ์ปั๊บเราเห็นหมดเลยว่าคุณปฏิบัติมายังไงแต่จะเหมือนอาจารย์ก็ต้องใช้ทางในแต่เราไม่ใช้ทางในเขาใช้วิทยาศาสตร์ในการจับเขา
ว่า
สามารถจับมา ปฏิบัติธรรมให้บรรลุได้
โอ้ยเกจิต้องระวังตัวแล้วถ้าไปปฏิบัติธรรมจริงนี้อยู่ลำบาก
เครื่องตัวนี้มันบอกได้ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะหาคนที่เก่งพวกนี้นะครับ มาเปิดมิติแห่งกาลเวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆอาจารย์บูรพาประดุงไทยเนี่ย แกสามารถเปิดมิติแห่งกาลเวลาได้แต่ก็ต้องมีคนที่มาเสริมแกคนที่เสริมก็ต้องมีพวกนี้
หลายๆคน
มานั่งเสริม108 108ในยันไอ้ยันจักรามหาจักรวาลเนี่ย
อ่า
คือมานั่งล้อม108และอาจารย์ทำเปิดมิติแห่งกาลเวลาเนี่ย เพื่อจะไปยับยั้งการทำลายล้างของแม่ธาตุทั้งสี่เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
นี่อาจารย์ทำได้จะพูด
การเดินข้ามผ่ามิตินี้อีกหน่อยเป็นเรื่องไม่ยากแล้วดิ
ไม่ยากครับก็คือเปิดมิติแห่งการอาจารย์เปิดมิติแห่งกาลเวลาได้
เฮ้ยพี่ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปกู้กรุงศรีอยุธยากัน
นี่แหละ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 คือตรงนี้ครับเราเป็นตัวหาคนที่เจ๋งจริงๆแล้วเข้ามาปฏิบัติเพื่อไปช่วยเหลือโลกเวลาเกิดภัยพิบัติ
<laughs> คือ อ่า
นี่คือจุดวัตถุประสงค์ของผม และเรื่องพระเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาให้ทุกคนได้เห็นว่าพระที่เราใช้เนี่ยมีพุทธคุณจริงหรือเปล่าเพราะ
ครับ
เราไม่รู้ทุกวันนี้เราไม่รู้ทีนี้ถ้าพี่เอาไปใช้อย่าง1 เดือนเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรารู้ได้ทันที
ดูอาเตอร์อาเตอร์ตรงไหนถ้าไม่มีชื่อ
แต่พี่ต้องใช้
อ๋อ
มีชื่อทุกคนครับ
จริงๆนะไม่ใช่ว่าพอใช้วันหนึ่งแล้วพี่ไว้บนหิ้งนะมัน
ไม่มีชื่อ
โอ้
มีชื่อทุกคนครับ
ไม่ได้
คืออีกหน่อยเนี่ย
อ๋ออันนี้มันมีชื่อ
พระเครื่องจะถูกกับคนมากขึ้น
ถูกต้อง
แขวนพระเครื่องให้ถูกโฉลกโดย
ถูกโฉลกถูกต้องฮะใช่
ใช้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องชี้วัดว่าเฮ้ย
อืม
คุณมีออร่าแบบนี้ถ้ายังไม่แขวนถ้าคุณอยากมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
นิวเลย
คุณต้องเลือกพระ
เอาองค์นี้ออกไป
ถูกต้อง
โอ้
อืม
ยหน่อย
ต้องหาพระที่มันตรงกับจริตเขาอะ
นิวมันก็หาย
ที่เราปรับความสมดุลให้เขาได้สมมติว่าพี่เป็นคนธาตุไม้ที่แข็งพี่ก็ต้องหาธาตุน้ำธาตุดินมาเสริม
หายไปเลย มันจะมีอาเตอร์ใช่ไหม
อ่า
พอเราได้มาเสริมครบองค์ประกอบใน
ไม่มีมีแต่ชื่อ
ที่ไม่มีชื่อ
ตัวเราเนี่ย
อ่า
ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาก็คือสิ่งดีๆ
เซฟชื่อไว้หมดครับ
ที่มันเกิดขึ้นคือไม่ในร่างกายเราไม่มีความบกพร่อง
ครับ
ทั้งธาตุต่างๆต่างประเทศเขาเล่นมานานแล้วแต่บ้านเราเนี่ยไม่มีใครรู้
เฮ้ย ต่างประเทศเชื่อตัวนี้เลยดิ
จริงๆผมทำวิเคราะห์ไว้เนี่ยอยู่ในนู้นน่ะ10 คนตอนนี้ได้แค่10 คนเราได้วันเดือนปีเกิดได้เวลาที่ชัดเจนปั๊บเรามาคีย์เข้าข้อมูลปั๊บปริ้นออกมาเลย
อ่า
คนนี้เป็นธาตุอะไรแล้วต้องการธาตุอะไรมาเสริมให้เขาได้
พี่ชื่ออะไร
ครบองค์ประกอบในร่างกายเขา
นั่นแหละจันทรา
โอ้โหอีกหน่อยเมื่อ
เหมือนดูฮวงจุ้ยจากศาสตร์ดูฮวงจุ้ยก็ใช้นี้ได้
โอ้ยเอออีกหน่อยเมืองไทยก็ดังเลยพี่
ก็
เนี่ย
เพราะว่าบ้านเรามีพระเครื่องอยู่ประเทศเดียว
ขอดู ดูนี่ด้วย อ๋อให้
ในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนสร้างเหมือนเรา
ในโลก เออ
มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำให้ทั่วโลกต่างศรัทธาและเข้ามาซื้อหา
โอ้โหเฮ้ยเราจะเป็นมหา
นี่แหละคือความโชคดี
มหา
มา
ไม่ใช่
มหาอำนาจทางวัตถุมงคล
วัตถุมงคลใช่ตอนนี้เรากำลังกระจายไปสู่ทั่วโลกและผมทำเผยแพร่ออกไปเนี่ยร้านแอนทีคทั่วโลกเนี่ยเรากำลังไปแปะข้อมูลต่างๆไว้
ครับ
แต่ถามว่าการใช้ตรงนี้มันใช้เวลาเพราะเราเองเราต้นทุน
ต้อง ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับในการวิจัยพัฒนา
น้อย ครับ ใช่ครับ
อันนี้อยู่ขั้นตอนในการวิจัยพัฒนาในมุมของพี่ชาญพระสมเด็จ
ครับ
แห่งอมตะสยาม
สยามใกล้จะจบแล้วครับเราเครื่องมือมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะปิดจ็อบทั้งหมดเลย
เฮ้ย
รอแต่เครื่องมือมาอย่างเดียวตอนนี้ ผมใช้เครื่อง OSL กับ TL มาเนี่ยถ้าเครื่อง2ตัวนี้มาเมื่อไหร่นะ
อ่า
วงการพระเครื่องนะจะได้รู้กันว่า
ปรับโฉมไปแล้วพลิกโฉม
ปรับโฉมใหม่พลิกโฉมพระเครื่องให้คนเข้ามาศึกษาอย่างมีหลัก การหลักเกณฑ์หลักการที่มันสามารถจับต้องได้
เป็นแนววิทยาศาสตร์
เป็นแนววิทยาศาสตร์นะครับใช่ครับ
พี่ชาญตอนนี้จะเปิดหลักสูตรสอนอะไรอยู่
ตอนนี้เรามีหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับที่เราทำร่วมกันเนี่ย
ครับผม ครับผม
ก็คือหลักสูตรการศึกษาพระเครื่องพระสมเด็จโตนะครับเนี่ยครับสถาบันการศึกษาทางไกล
เข้าไปในฟีด Facebook อมตะสยาม
ได้เลยครับ
แล้วก็จะเห็นรายละเอียดนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างค่าศึกษาหลักสูตรละเท่าไหร่
ใช่ 2,000 บาทเองครับ
2,000 บาท
ชำระโดยตรงที่สถาบันการศึกษาทางไกลได้เลยนะครับหรือชำระที่เราก็ได้เราจะเป็นคน
ครับ
ดำเนินการให้ทั้งหมดนะครับ
พอเรียนจบได้รับใบรับประกาศ
ก็ได้รับใบประกาศจากกระทรวงด้วย
ของ
ของ
ที่สังกัดกระทรวง
กระทรวงศึกษาธิการเลยใช่ครับใช่ฮะ
ศึกษาธิการเลยนะครับ พี่ชาญทำมากี่ปีแล้ว
ผมทำมา เราเริ่มสอนตรงนี้ปีเราทำ MOU เดือนกุมภาปี61
ตอนนี้รุ่นที่อะไร
ตอนนี้รุ่นที่14กำลังรับอยู่ครับ
ก็สมัครเข้ามาเลยนะครับจะได้มีความรู้ที่เป็นหลักวิชาการรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการใช่ฮะตอนนี้กำลังทำอีก5หลักสูตรนะครับเนื้อว่านเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงและก็เนื้อโลหะ
เอ้ย
เนี่ยกำลังทำหลักสูตรอยู่แต่ยังไม่เสร็จ
พี่ต้องทำหลักสูตรจับพลังอีกหลักสูตร
ไอ้เรื่องพลังงานเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่
น่าศึกษา
น่าศึกษาและผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาศึกษาโดยหลักวิชาการคือโดยหลักตรงเนี้ยได้เอาไปใช้อย่าง มีองค์ความรู้อ่ะไม่ใช่คุณใช้แท้หรือเปล่าวะไม่รู้แต่เนี่ยแท้ไม่แท้ผมไม่สนแล้วไม่สนแล้วนะครับมีพุทธคุณแล้วทุกคนที่ต้องการซื้อเนี่ยเขาต้องการพุทธคุณทั้งนั้น
ครับ มีพุทธคุณ ทุกคนที่เช่าซื้อหาพระจากวัดไหนนะครับต้องการพุทธคุณนะครับ
พุทธคุณเป็นหลักเลย
ไอ้พุทธพาณิชย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่
มันตามมาหลังจากที่
มีพุทธคุณ
พุทธคุณสมมุติว่าผมไปใช้แล้วผมเจอพุทธคุณขึ้นมาแล้วพี่เห็น ผมเจอปาฏิหาริย์น่ะ
พุทธคุณเนี่ยทำให้เกิดอาคานะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
พุทธพาณิชย์ไม่ได้ทำให้เกิดพุทธคุณ
ไม่ใช่อ่ะพุทธพาณิชย์ไม่ทำให้เกิดพุทธคุณมันทำให้เกิดให้เราหลงติดไปกับตรงนั้นและคิดว่าพระแต่ละองค์มีราคามูลค่าเป็นหลักร้อยล้านจริงไม่ใช่
ครับ พระราคาหลักร้อยล้านหลักแพงๆไม่ได้หมายความว่าจะมีพุทธคุณ
ทุกองค์ไม่ใช่
ทุกองค์ไม่ใช่นะครับ
อาจจะไม่มีก็ได้นะครับอาจจะมีก็ได้แล้วแต่
โอ้อีกหน่อยเจอเครื่องนี้จอด
จอดเลยใช่ฮะนี่แหละเราพูดถึงหลักความเป็นจริงตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ศึกษาโดยอย่าง มี หลักเกณฑ์หลักการ นะครับ
ครับผม
ไม่เชื่อแบบตามๆกันมาแล้วให้ศึกษาโดยสามารถจับต้องมันได้
ครับ ครับ
นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อน ปิด